ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องด้วยนะคะ
นี่
บนกาหลง
ก่อนที่จะถึงสะพานถึงแล้วสะพานสายรุ้งนะครับ
เราต้องค่อยๆ
นี่ พระอาทิตย์ก็
ดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องชาวไทยทุกโลกวันนี้เราจะไปเที่ยวที่สะพานแรนโบว์
สะพานสายรุ้ง
สะพานสายรุ้งหรือเรียกว่าสะพานสายรุ้ง
โอเค
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครซึ่งใกล้กับ บ้านเรา เดี๋ยวตามไปดูนะ ว่าสะพานสายรุ้งมันอยู่ตรงไหนกัน
โอเค
โอเค let's go
ไปกันเลย
ถึงแล้วครับ อันนี้คือ สะพานเป็นอีกที่หนึ่ง ซึ่งมันมีสองสะพานก็คืออันนี้สะพานปูน ชื่อว่าสะพานชายทะเลกาหลง แล้วอีกอันหนึ่งเป็นสะพานไม้สะพานสายรุ้งอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปกัน อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งเหมือนกัน ที่อยู่ในหมู่บ้านกาหลงนะ ที่ตั้งอยู่ตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ไปดูกันเลย ไปไป มันก็จะร้อนหน่อยเพราะแดดมัน แดดมันยังไม่ร่มอ่ะยังมันยังไม่ร่มอ่ะ มันก็จะร้อนๆหน่อย นะ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสะพานยื่นไปใน ทะเลนะครับ ก็จะอยู่ใน หมู่บ้านหรือว่าชุมชนกาหลงนะครับ
มานี่ป้าถ่ายอยู่มาหาแม่เร็ว
โอเค
มาหาแม่
ไปเดินไปเรื่อย
มาหาแม่เร็วมา จับมือแม่สิ
อยากเลี้ยงน้องหมา
เดินไปเรื่อยๆ ร้อนเลยคะ มาเร็ว อ่ามา มาเร็ว
นี่นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีอ่า ศาลเจ้าพ่อด้วยนะครับ นี่เราก็เดินมาสุดสะพานแล้ว สะพานชายทะเลกาหลง จะไป
โอ้ตรงนี้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปอีกสะพานหนึ่ง
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อุ้ย
นี่
แฟน
ทำอะไรกันนะ
อ่ะนอนก่อน
ไป
เอาดูภาพไหน
ไม่ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอ เดินไป
ระวังระวัง
มาตอนเย็นๆก็จะ ดีนะครับอันนี้ช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็ไม่ร้อนมากครับผม แดดอ่อนๆ เริ่มมีคนมาเรื่อยๆแล้วครับผม
ละ
มามานี่แล้ว
ระหว่างสะพานกาหลงกับ สะพานไม้สายรุ้งก็จะมีเหมือนมันเหมือนอยู่ใกล้กันนะครับ ก็จะมีทางแยก ก็จะถ้ามาขับตรงมาก็จะเจอสะพานกาหลงก่อน แล้วก็จะมีทางแยกมาสะพานไม้อีกทีหนึ่งครับ ระยะทางก็ประมาณ สามร้อยเมตรได้ครับผม ก็ ทางก็จะเป็น ชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้ครับเป็นชุมชนกาหลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด สำหรับจอดรถอีกจุดหนึ่งนะครับ จอดตรงศาลเจ้าได้เลยนะครับผมมีที่ให้จอดรถนะครับ
เราก็เดินผ่าน หมู่บ้าน ร้านตำริมเล อ๋อ นี่อาจจะเคยเป็นร้านอาหาร แต่ปิดปรับปรุงนี่วันหลัง นี่จับแบบด้วย อะไรอ่ะ ไม่เคย นี่เราไปดูป่าชายเลน
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
ป่าชายเลน
ทางเข้า
ตำบล
ก่อนที่จะถึงสะพานสายรุ้งนะครับก็จะมีพื้นที่ของ ป่าชายเลนอยู่ด้วย
เดี๋ยวฉันจะ
มีทางเดินให้
ฉันไม่กลัวงูหรอก
ชมป่าชายเลนด้วยครับโอ้โหร่มรื่นดีครับผม
นี่เป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหมที่เป็นป่าชายเลน ใช่ไหมเรา
น่าพาเด็กๆมานะครับ คนไม่เยอะด้วยครับผมวันหยุด
ไหนที่มาตรงนี้สิเราดูปลา อยากดูปลาใช่ไหม เอาตรงไหนที่จะดูตรงไหน
ไม่มีปลาสักตัวเลย
อ่ะดูดิดูดิน้องชอบดูปลา มีปลาให้น้องดูไหม
ไม่มีแต่ธรรมชาติเป็นน้ำไอ้
ชายทะเล
แล้วก็โดด
โอ้ย
นี่ครับตรงนี้ก็จะมองเห็นสะพาน ที่ยื่นออกไป ทะเลนะครับ
นะเนี่ยนี่
นี่นี่ไงนี่นี่นี่เจอแล้วนี่โอ้ปลาตีนี่นี่นี่โอ้
ปลาตีน อู้มันกัดกัน
เร็วมันจะมากัดกันนุ้ย
ใช่เหรอ
อู้มันจุ๊บมันจุ๊บ
อ๋อมันกัดกันอยู่เนี่ย
มันไม่ได้กัดมันจุ๊บกัน
ต่อสู้กันอยู่นี่
มันไม่ต่อแม่มันจุ๊บกัน
ว้าว
มันไม่ได้ต่อสู้มันจุ๊บกัน
โอ้
กัดกันอย่างแรง อู้เดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนั้นนะไม่ไปยืนบนขอบค่ะลูกเดี๋ยว
ไปเดินไปต่อไป
พลาดพลาดแล้วหล่นลงไปลูก
อู้เอ้า มันไม่ตายเหรอ
ไปดูต่อไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้า
แม่มันเหมือนจะแย่งศึกอะไรกันทำไมถึงได้ต่อสู้กัน
นั่นนะสิสงสัยแย่งอาหารกันแน่เลย นี่นี่นี่เห็นไหมเด็กๆไม่ทิ้งขยะนะเห็นไหม
มัน
นี่ครับ มาเที่ยวแล้วต้องช่วยกัน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เด็กๆไม่ทิ้งขยะ
ทำไมนะถ้าขยะมันเข้าท้อง
ตามข้างทางนะครับ ทิ้งให้ลงถังขยะด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อความยั่งยืนของป่านะครับ
ถ้ามันเข้าท้องถ้าสมมติว่าสัตว์ สัตว์พวกเต่าอะไรกินไปแล้วเป็นไงตายเลยใช่ไหม
เราเจอแล้ว
เรนโบว์ไหมเรนโบว์ไหม
เล่นบ้า
นี่หรอมันมีที่มันเป็นยาวๆใช่ไหมไปเราเดินไปตรงนู้นก่อนไหม
นี่ไงเจอแล้วสะพานสายรุ้ง
เราเดินไปตรงนู้นก่อนไหม
แรงปอ
นี่
ตรงนี้ไม่ต้องไปอ่ะมันทางตันอ่ะ
นี่จะยื่นเข้าไป ที่ทะเลเลย
นี่ตรงนู้นมีอีกไปตรงนู้นอีกเดี๋ยว
แต่ครับของทีหลังมัน
ไม่ใช่สิคะ
นะนะนะ
ไปอีกดิ
เออเออ
เอ๊ะเอ๊ะ ไป
แต่ถ้าตรงไปอีกก็จะเป็นเหมือนป่าชายเลนนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยวกกลับมา
เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก่อนแล้วค่อยเดินย้อนกลับมาที่ สะพานครับ พาเด็กๆไปดูป่าชายเลนก่อน
มีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ด้วย
ไหนชี้ปลาตีน
ทำไมแม่ไม่เห็นอ่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหนอะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงเกาะเกาะอยู่บนไอ้นั่น ขอไอ้กิ่งมัน
กินไม้
ขอนไอ้กิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้
ไหนอ่ะ
ขอนไม้นั่นไงเห็นว่านั่นน่ะ
นั่นน่ะ เห็นไหม
น่าหัวที่ตาดีมากเลยอ่ะ
ไหนอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะที่เกาะ
อย่าไปโดนอาปาอย่าไปโดนอาปาอย่าไปโดนอาปามา
อ๋อก็ได้ก็ได้
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
ขอดูในกล้องหน่อย นั่นน่ะ
น่าไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป สะพานโบวัน
โอเค
หยุดก่อนนะแม่ ระวังด้วยมันมีไม้อยู่
อ่า
มาถึงแล้วสะพานสายรุ้งนะครับ
เราต้องค่อยๆเดินนะ
ว่าอันไหนมันแป๊บนึง
คนไม่เยอะดีครับ บรรยากาศ น่ามาถ่ายรูปตอนเย็นๆนะครับ
เอาน้องมันไว้ อันนี้อเมต้องอุ้มน้องต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม
หนูเดินดีๆได้เลย่ลูกเดี๋ยวน้อง
แต
ทำได้น้องบอก
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ บางจุด
น้องทำ
ของสะพานจะมีไม้ที่หักอยู่
ข้ามไปเถอะ
ต้องเดินระวังนิดนึงนะครับสำหรับเด็ก
ต้องพ่อแม่ต้องคอยจับ
ๆ นี่ มีเป็นร่องอยู่
ทำไมรู้สึกว่า ตรงกลางอยู่ตรงกลางแล้วข้ามมัน
นี่ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะครับ จะได้ยินเสียง เรือของชาวประมงใน ท้องที่ด้วยนะครับ น่าจะกำลังจะกลับบ้านกัน ถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
นี่ดูก่อน
นี่ถ้ามองย้อนกลับไปก็จะเห็นสะพานกาหลงที่เรา ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้ามองไกลๆก็สวยดีนะครับ เดินระวังนะครับ
นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราพาเด็กๆออกมานอกบ้านสูด อากาศบริสุทธิ์บ้าง
คนตรงนั้นมีมีคน
อ่าเดี๋ยวตรงนี้นี่ที่ที่ไหนย้ำย้ำอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้คือที่สะพานสายรุ้งนะ อยู่ที่ตำบลกาหลง อำเภอเมือง จังหวัด สมุทรสาคร ซึ่งถ้าไม่ไกลจากมหาเอ่อมหาชัย นะคะ มาเส้น ถนนพระรามสอง
เปิด
เปิด จี พี เอ สมา
Google Map ก็ พามาถึงแน่นอน
No way is gonna
โอเค กลับบ้านกันครับ มืดละ
สำหรับคลิปนี้พี่อนาต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ครับ บ๊ายบาย
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่อนาด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อนานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า
เราพบกันใหม่ว่าเราจะพาไปเที่ยว ธรรมชาติที่ไหนอีก
ที่อื่นอีก
เออต้องกดติดตามกันไว้นะ
ที่อื่นอีก หรือไม่ก็ไป เที่ยวภูเขา
เออที่ไหนก็ให้เพื่อนๆคอยติดตาม
ชี้ครับบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายมืดแล้วรีบกลับบ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อนาไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าพรุ่งนี้พี่อนาต้อง ไปโรงเรียน
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้ว เราด้วย